สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งแท็กเตอร์คันนี้เลยนะคะ แท็กเตอร์ยันมา EF 393T นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ และผานพรวนใหม่ของค่าย LCS นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ จัดส่งไปที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะ ตัวนี้นะคะรถสวยสีเดิมทั้งคันเลยค่ะ แม่ค้าเก็บแค่สีผานดันนะคะสีล้อสีเครื่องสีตัวเดิมเลยนะคะ คันนี้นะคะ PTO ไม่เคยใช้งานเลยนะคะ กับยันมา EF 393T นะคะ ตัวนี้จะส่งไปที่จังหวัดสกลนครนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแท็กเตอร์มือสองไว้ไปใช้งานนะคะ สอบถามมาได้นะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถามนะคะ 0946022291 นะคะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 58 นะคะ กับยันมา39 แรงนะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้าผานพรวนใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ